นี่คือหัวตัดแต่งล้อลวดใหม่ล่าสุด ใช้ตัดหญ้าได้รวดเร็ว ยังตีสะอาดอยู่เลย เอฟเฟกต์นั้นใช้งานง่าย แม้จะเจอก้อนหินก็ตาม ไม่ต้องกังวลเรื่องความเสียหาย สามารถติดตั้งเครื่องตัดหญ้าทั้งแบบน้ำมันเบนซินและไฟฟ้าได้ เรามาดูผลกันดีกว่า
เครื่องตัดหญ้าแบตเตอรี่ลิเธียมมัลติฟังก์ชันนี้ พลังที่แข็งแกร่งและอายุการใช้งานแบตเตอรี่ที่ยาวนาน การชาร์จ หนึ่ง ชั่วโมงสามารถใช้งานได้ หนึ่ง วัน ไม่มีหญ้าให้คายดิน มีหญ้าให้กำจัดวัชพืช
ตั้งแต่ฉันซื้อเครื่องตัดหญ้านี้ ภรรยาของผมไม่ต้องขอให้เพื่อนบ้านช่วยตัดหญ้าอีกต่อไป ไม่ต้องเติมน้ำมัน ไม่ต้องเสียบปลั๊ก สามารถใช้งานได้ด้วยมือเดียว ใช้นานแค่ไหนก็ไม่เบื่อ การตัดหญ้าก็มีประสิทธิภาพมากกว่าเช่นกัน สามารถปรับความยาวและมุมได้ตามต้องการ ไม่ว่าจะนานแค่ไหนก็ไม่ต้องกังวลเรื่องอาการปวดหลัง ใช้แบตเตอรี่สองก้อนสลับกัน อายุการใช้งานแบตเตอรี่ยาวนานขึ้น สั่งซื้อตอนนี้และรับใบมีดแปดใบฟรี ตอบสนองความต้องการที่หลากหลายของคุณ ไม่ว่าพื้นไม่เรียบก็ตาม หรือสนามหญ้าปูด้วยหิน ทุกอย่างสามารถทำได้ง่าย
การตัดหญ้าหรือตัดกิ่งก็ไม่มีปัญหา ทำความสะอาดวัชพืชในรอยแตกระหว่างอิฐและหิน สะอาดและรวดเร็วมาก ยังสามารถต่อสู้กับตะไคร่น้ำได้อีกด้วย คุณสามารถขจัดคราบสนิมได้ ใช้งานได้จริงมาก ลิงก์อยู่ใต้วิดีโอ คลิกเพื่อซื้อ เพื่อนหนึ่งร้อยคนแรกที่ซื้อจะได้รับอีกหนึ่งฟรี คุณจะไม่รู้จนกว่าคุณจะลองว่ามันได้ผลหรือไม่ ซื้อวันนี้ในราคาศูนย์บาท และทดลองใช้เป็นเวลา เจ็ด วัน เอฟเฟกต์แตกต่างจากวิดีโอฉันจะคืนเงินให้คุณ